ขอแนะนำวีลแชร์ไฟฟ้า รุ่น แอร์วีล Limited น้ำหนักเบา เหมาะสำหรับพกพา ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาด้านการเดิน สะดวกในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมมีใบรับรองสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ ตัวรถสามารถพับเก็บได้ง่าย มีขนาดกระทัดรัด โครงสร้างรถผลิตจากแมกนีเซียมอลลอย ทนทาน มีน้ำหนักเบาเพียง สิบสี่ กิโลกรัม เมื่อถอดแบตเตอรี่ออก สามารถรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ที่วางแขนสามารถเปิดออกได้สำหรับขึ้นลงรถเข็น ส่วนล้อเป็นยางตันทั้งสี่ล้อ มีความแข็งแรง ใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว และสามารถขึ้นลงทางลาดชันได้ถึง สิบสอง องศา ด้วยมอเตอร์คู่สองข้าง ซ้าย ขวา มีกำลัง สองร้อย วัตต์ วีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น แอร์วีล Limited บังคับทิศทางด้วยจอยสติ๊ก เพียงกดปุ่มเปิด โยกคันโยกบังคับทิศทางได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถปรับระดับความเร็วได้ ห้า ระดับ และมีปุ่มแตรสำหรับส่งเสียงขณะขับขี่ กรณีใช้งานแบบผู้ดูแลช่วยเข็น สามารถปิดระบบไฟฟ้า และใช้ด้ามจับหลังพนักพิงเพื่อเข็นย้ายผู้ป่วยได้ค่ะ ตัวรถรุ่น แอร์วีล Limited มีการออกแบบพนักพิงและที่นั่งให้มีขนาดกว้าง โดยเฉพาะเบาะนั่งผลิตจากโพลีเอสเตอร์ เสริมฟองน้ำหนา นั่งสบาย ระบายความร้อนได้ดี สามารถถอดซักได้ เสริมความปลอดภัยด้วยเบรกมือด้านข้างตัว กันรถลื่นไหลเมื่อนั่งใช้งาน นอกจากนี้ยังมีเข็มขัดนิรภัย และล้อกันรถหงาย กันรถหงายเมื่อขึ้นทางลาดชัน หรือทางต่างระดับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แถมฟรี หัวต่อ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ ต่อเข้ากับจอยสติ๊กค่ะ วิธีกางวีลแชร์ไฟฟ้า เริ่มด้วย กางรถออก กดเบาะลงจนสุด ยกพนักพิงขึ้น และเปิดที่วางเท้า ส่วนวิธีการพับเก็บ เริ่มด้วย เก็บที่วางเท้า กดปุ่มตรงกลางด้ามจับด้านหลัง แล้วดันเบาะขึ้น สุดท้ายนำพนักพิงลง วีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น แอร์วีล Limited ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เหมาะสำหรับพกพาไปทุกที่ หากลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางติดต่อศูนย์รถเข็นวีลแชร์ ซีเนียร์แคร์ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ